คุณเคยสงสัยไหมว่าแค่สับปะรดชิ้นเล็กๆ หวานฉ่ำและเต็มไปด้วยน้ำ สามารถซ่อนความลับที่เปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณได้ แต่เดี๋ยวก่อน การกินสับปะรดทุกวันดีจริงอย่างที่เขาว่ากัน หรือเป็นแค่กระแสที่ถูกพูดเกินจริงบนโซเชียลมีเดีย วันนี้เราจะมาค้นหาความจริงเกี่ยวกับผลไม้เขตร้อนนี้กัน ตั้งแต่การเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยย่อยอาหาร ไปจนถึงประโยชน์ที่น่าทึ่งที่คุณอาจไม่เคยคิดถึง ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยในวิดีโอนี้ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนมุมมองต่อสับปะรดแล้วหรือยัง แสดงความคิดเห็นตอนนี้เลย คุณกินสับปะรดแบบไหน กินสด ทำสมูทตี้ หรือปรุงเป็นเมนูพิเศษอะไร
สับปะรดเป็นหนึ่งในผลไม้เขตร้อนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ไม่เพียงเพราะรสชาติหวานอมเปรี้ยวที่ชวนหลงใหล แต่ยังเพราะสับปะรดอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ทุกคนที่ใส่ใจสุขภาพไม่ควรมองข้าม ลองนึกภาพดู แค่สับปะรดชิ้นเดียวที่ฉ่ำน้ำก็มอบวิตามิน แร่ธาตุ และสารประกอบพิเศษที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก
แล้วในสับปะรดมีอะไรบ้าง อันดับแรก สับปะรดเป็นแหล่งวิตามินซีชั้นยอด เพียงสับปะรดสดหนึ่งถ้วย คุณก็ได้รับวิตามินซีเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการในแต่ละวัน วิตามินซีไม่เพียงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันคุณจากไข้หวัด แต่ยังสนับสนุนการสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวของคุณเต่งตึงและดูอ่อนเยาว์ นอกจากนี้ สับปะรดยังมีวิตามิน เอ วิตามิน บี หก โฟเลต และแร่ธาตุอย่างสังกะสี แคลเซียม และโดยเฉพาะแมงกานีส แมงกานีสเป็นแร่ธาตุที่พูดถึงน้อย แต่มีบทบาทสำคัญในการรักษากระดูกให้แข็งแรง สนับสนุนกระบวนการเผาผลาญ และปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่เกิดจากออกซิเดชัน
ตอนนี้เมื่อคุณรู้แล้วว่าสับปะรดยอดเยี่ยมแค่ไหน คุณสงสัยไหมว่าเอนไซม์โบรมีเลนนั้นทำอะไรได้อีก ในส่วนต่อไป เราจะเจาะลึกว่าโบรมีเลนช่วยย่อยอาหารได้อย่างไร เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และยังช่วยต่อสู้กับปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงกว่านั้น อย่าละสายตาจากวิดีโอนี้ เพราะข้อมูลที่กำลังจะมาจะทำให้คุณประหลาดใจ
เอนไซม์โบรมีเลน และพลังในการช่วยย่อยอาหาร คุณเคยรู้สึกท้องอืด ไม่สบายตัวหลังจากกินมื้อใหญ่ที่มีเนื้อวัว เนื้อหมู หรือปลาไหม ถ้าคำตอบคือใช่ สับปะรดคือเพื่อนคู่ใจที่คุณอาจไม่เคยสนใจ ความลับอยู่ที่เอนไซม์โบรมีเลน สารประกอบธรรมชาติที่มีเฉพาะในสับปะรด ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยกย่องว่าเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมของระบบย่อยอาหาร แต่โบรมีเลนทำงานอย่างไร และทำไมมันถึงสำคัญ มาสำรวจกัน
โบรมีเลนทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ช่วยย่อยโปรตีนที่ซับซ้อนในอาหารให้กลายเป็นกรดอะมิโนและเปปไทด์ที่มีขนาดเล็กกว่า พูดง่ายๆ มันเหมือนโรงงานขนาดจิ๋วในร่างกายที่หั่นอาหารให้เล็กลง เพื่อให้ลำไส้เล็กดูดซึมได้ง่าย สิ่งนี้มีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอ เช่น ผู้ที่มีปัญหาการขาดเอนไซม์จากความผิดปกติของตับอ่อน แทนที่จะรู้สึกหนักท้องหรือปวดท้องหลังมื้ออาหาร สับปะรด สองถึงสาม ชิ้นสามารถช่วยให้คุณรู้สึกเบาสบายขึ้น
แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด โบรมีเลนยังมีประโยชน์ที่น่าสนใจที่พ่อครัวแม่ครัวชื่นชอบ นั่นคือการทำให้เนื้อนุ่ม คุณเคยลองหมักเนื้อด้วยน้ำสับปะรดไหม เพียง สามสิบ นาที เนื้อวัวที่แข็งที่สุดก็จะนุ่มนวล ปรุงง่าย และอร่อยขึ้น เหตุผลคือโบรมีเลนย่อยสลายพันธะโปรตีนในเนื้อ ทำให้อาหารไม่เพียงแค่น่ารับประทาน แต่ยังย่อยง่ายขึ้นเมื่อคุณกิน
แล้วจะใช้ประโยชน์จากโบรมีเลนอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร นี่คือ สาม วิธีง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง กินสับปะรดหลังมื้ออาหาร สับปะรดสด สองถึงสาม ชิ้น หรือน้ำสับปะรดไม่เติมน้ำตาล หนึ่ง แก้ว จะช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร ช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงอาการท้องอืด แต่ต้องกินทันทีหลังมื้ออาหาร เพราะโบรมีเลนทำงานได้ดีที่สุดเมื่อในกระเพาะยังมีอาหาร สอง สร้างสรรค์เมนูอาหาร ลองใส่สับปะรดในเมนูต้มเนื้อ ปลาต้ม หรือแม้แต่พิซซ่า ไม่เพียงเพิ่มรสชาติ สับปะรดยังทำให้อาหารมีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้น เคล็ดลับเล็กๆ เมื่อปรุงอาหารให้ใส่สับปะรดในช่วงท้ายเพื่อรักษาปริมาณโบรมีเลน เพราะความร้อนสูงอาจลดประสิทธิภาพของเอนไซม์ สาม ทำสมูทตี้สับปะรดโดยผสมกับส่วนผสมที่มีสารอาหารสูง เช่น โยเกิร์ตกรีกหรือใบสะระแหน่ นี่เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเริ่มต้นวันใหม่ อร่อยและช่วยย่อยอาหารได้ตลอดทั้งวัน
คุณอยากลองเมนูใหม่ๆ กับสับปะรดไหม แชร์ในคอมเมนต์เลย คุณจะทำเมนูอะไรกับสับปะรดเพื่อเซอร์ไพรส์ครอบครัวในสุดสัปดาห์นี้ ซุปสับปะรดกับปลา หรือเนื้อวัวผัดสับปะรดหอมๆ อย่ากลัวที่จะสร้างสรรค์ เพราะสับปะรดสามารถเปลี่ยนทุกเมนูให้เป็นประสบการณ์การกินที่น่าจดจำ
การช่วยย่อยอาหารเป็นเพียงหนึ่งในพลังพิเศษของสับปะรด คุณรู้ไหมว่าโบรมีเลนยังช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับการอักเสบและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างแข็งแกร่ง ในส่วนต่อไป เราจะสำรวจว่าสับปะรดปกป้องคุณจากโรคภัยได้อย่างไร และยังช่วยต่อสู้กับปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงกว่านั้น ติดตามต่อไป เพราะข้อมูลนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อสุขภาพของคุณเอง
สับปะรด ความลับในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและต้านการอักเสบ คุณเคยคิดไหมว่าผลไม้ที่คุ้นเคยอย่างสับปะรดจะเป็นเกราะป้องกันร่างกายจากโรคภัย ในยุคที่เชื้อแบคทีเรียและไวรัสคอยจ้องโจมตี การมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา และนี่คือช่วงเวลาที่สับปะรดแสดงพลังของมัน ด้วยเอนไซม์โบรมีเลนและขุมทรัพย์สารอาหารที่มันมี วันนี้เราจะเปิดเผยว่าสับปะรดช่วยให้คุณแข็งแรงขึ้นได้อย่างไร ตั้งแต่การป้องกันไข้หวัดธรรมดาไปจนถึงการช่วยลดการอักเสบในร่างกาย พร้อมจะสำรวจแล้วหรือยัง
อันดับแรกมาพูดถึงภูมิคุ้มกันกัน สับปะรดเป็นแหล่งวิตามินซีชั้นเยี่ยม ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการกระตุ้นร่างกายให้ผลิตเม็ดเลือดขาวนักรบ ที่ปกป้องคุณจากเชื้อโรค การวิจัยแสดงให้เห็นว่าเด็กที่กินสับปะรดเป็นประจำมีโอกาสติดเชื้อจากไวรัส หรือแบคทีเรียน้อยกว่าเด็กที่ไม่กินอย่างมีนัยสำคัญ แม้แต่ในผู้ใหญ่ การเพิ่มสับปะรดในอาหารยังช่วยลดระยะเวลาการฟื้นตัวเมื่อเป็นหวัด อยากรู้ความลับเล็กๆไหมแค่สมูทตี้สับปะรดหนึ่งแก้วต่อวัน คุณก็ให้ร่างกายได้รับวิตามินซีจากธรรมชาติที่มีพลังมากกว่ายาเม็ดวิตามินทั่วไป
แต่สิ่งที่ทำให้สับปะรดพิเศษจริงๆ คือความสามารถในการต้านการอักเสบของโบรมีเลน การอักเสบเป็นรากของปัญหาสุขภาพมากมาย ตั้งแต่ปวดข้อ เจ็บคอ ไปจนถึงโรคเรื้อรังที่ร้ายแรงกว่า โบรมีเลนทำหน้าที่เป็นสารต้านการอักเสบตามธรรมชาติ ช่วยลดอาการบวมและบรรเทาเนื้อเยื่อที่เสียหาย ตัวอย่างเช่น หากคุณเจ็บคอหรือต่อมทอนซิลบวม น้ำสับปะรดสดไม่เติมน้ำตาลหนึ่งแก้ว สามารถช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น นอกจากนี้ การวิจัยในประเทศไทยและทั่วโลกยังพิสูจน์ว่าโบรมีเลนมีประสิทธิภาพในการลดอาการของโรคข้ออักเสบ โดยเฉพาะข้ออักเสบรูมาตอยด์แทนที่จะพึ่งยาเพียงอย่างเดียว ทำไมไม่ลองเพิ่มสับปะรดในอาหารเพื่อสนับสนุนร่างกายแบบธรรมชาติ
แล้วจะใช้ประโยชน์จากภูมิคุ้มกันและการต้านการอักเสบของสับปะรดให้เต็มที่ได้อย่างไร นี่คือ สาม เคล็ดลับที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที หนึ่ง เลือกสับปะรดสดมากกว่าสับปะรดกระป๋อง สับปะรดสดมีปริมาณโบรมีเลนและวิตามินซีสูงกว่า ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เมื่อซื้อให้เลือกผลที่มีสีเหลืองสด กลิ่นหอมหวาน และใบสีเขียวสด สอง ผสมสับปะรดกับอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น เบอร์รี่ ผักใบเขียว หรือวอลนัท เพื่อสร้างยาเสริมภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ สลัดสับปะรดผสมผักโขมและสตรอเบอรี่ไม่เพียงอร่อย แต่ยังเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการปกป้องสุขภาพ สาม ดื่มน้ำสับปะรดในตอนเช้าก่อนอาหารเช้า เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันตั้งแต่เริ่มวัน แต่จำไว้ว่าให้ลดการเติมน้ำตาลเพื่อรักษาประโยชน์ของสับปะรดให้ครบถ้วน
ตอนนี้หยุดสักครู่และถามตัวเอง คุณทำอะไรบ้างเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในช่วงนี้ คุณกำลังมองหาวิธีที่เป็นธรรมชาติ ทำง่าย และไม่แพงอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ ลองท้าทายตัวเองใน เจ็ด วันข้างหน้า เพิ่มสับปะรดในมื้ออาหารอย่างน้อยหนึ่งมื้อต่อวัน แล้วสังเกตว่าร่างกายคุณเปลี่ยนแปลงอย่างไร ผลลัพธ์อาจทำให้คุณประหลาดใจ แชร์แผนของคุณในคอมเมนต์นะ เราอยากรู้ว่าคุณจะเริ่มด้วยเมนูสับปะรดอะไรก่อน
จากช่วยย่อยอาหารไปจนถึงเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สับปะรดคือซูเปอร์ฟรุตที่ทุกคนควรมีในครัว แต่คุณรู้ไหมว่าสับปะรดยังมีศักยภาพในการช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงกว่า เช่น มะเร็ง ในส่วนต่อไป เราจะสำรวจงานวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับความสามารถต้านอนุมูลอิสระของสับปะรด และวิธีที่มันปกป้องร่างกายจากเซลล์อันตราย อย่าพลาด เพราะข้อมูลนี้อาจเป็นกุญแจสู่ชีวิตที่แข็งแรงขึ้น
สับปะรดและศักยภาพในการปกป้องร่างกายจากมะเร็ง คุณเคยได้ยินใครพูดไหมว่ากินสับปะรดช่วยป้องกันมะเร็งได้ ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหม ในขณะที่บางคนคิดว่านี่เป็นแค่ข่าวลือ นักวิทยาศาสตร์กำลังค้นพบหลักฐานที่น่าทึ่งเกี่ยวกับพลังของสับปะรดในการปกป้องร่างกายจากเซลล์อันตราย วันนี้เราจะสำรวจความลับนี้ ผลไม้ที่คุ้นเคยนี้กลายเป็นวีรบุรุษในการต่อสู้กับหนึ่งในโรคที่น่ากลัวที่สุดได้อย่างไร มาดูกัน
มะเร็งเป็นโรคที่ซับซ้อนมักเกี่ยวข้องกับความเครียดจากออกซิเดชัน สภาวะที่เซลล์ถูกทำลายจากอนุมูลอิสระที่สะสมในร่างกาย นี่คือจุดที่สับปะรดเปล่งประกายด้วยขุมทรัพย์สารต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงวิตามินซี แมงกานีส และโดยเฉพาะเอนไซม์โบรมีเลน สารเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนผู้ทำความสะอาด ทำให้อนุมูลอิสระเป็นกลาง และปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่อาจนำไปสู่มะเร็ง แต่สิ่งที่ทำให้โบรมีเลนเป็นจุดสนใจของการวิจัยคืออะไร
การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดแสดงให้เห็นว่าโบรมีเลนสามารถยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งผิวหนัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โบรมีเลนกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ผลิตไซโตไคน์ โปรตีนที่ช่วยให้ร่างกายจดจำและกำจัดเซลล์มะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ โบรมีเลนยังสามารถชะลอการเติบโตของเนื้องอกโดยรบกวนเส้นทางการส่งสัญญาณของเซลล์มะเร็ง แม้ว่านี่ไม่ใช่วิธีรักษามะเร็ง แต่การเพิ่มสับปะรดในอาหารอาจเป็นวิธีธรรมชาติในการเสริมสร้างความสามารถในการป้องกันของร่างกาย
คุณกำลังสงสัยใช่ไหมว่า แค่กินสับปะรดอย่างเดียวเพียงพอที่จะปกป้องตัวเองได้หรือ คำตอบคือไม่ แต่สับปะรดเป็นส่วนสำคัญของวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี การผสมสับปะรดกับอาหารที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ เช่น ผักโขม มะเขือเทศ หรือวอลนัท จะสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นให้ร่างกาย ตัวอย่างเช่น สมูทตี้สับปะรดผสมบลูเบอร์รี่ และเมล็ดเจียเล็กน้อยไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการให้สารต้านอนุมูลอิสระทุกวัน
แล้วจะเพิ่มประโยชน์ต้านอนุมูลอิสระของสับปะรดให้สูงสุดได้อย่างไร นี่คือ สาม ขั้นตอนที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที หนึ่ง กินสับปะรดสดแทนผลิตภัณฑ์แปรรูป น้ำสับปะรดกระป๋อง หรือสับปะรดอบแห้งมักสูญเสียสารต้านอนุมูลอิสระบางส่วนจากกระบวนการให้ความร้อน เคล็ดลับเล็กๆ เมื่อปอกสับปะรด อย่าทิ้งแกน เพราะนี่คือส่วนที่มีโบรมีเลนมากที่สุด สอง กินสับปะรดเป็นอาหารว่างระหว่างวัน เช่น ชามสับปะรดหั่นชิ้นผสมกับโยเกิร์ตไม่เติมน้ำตาล สิ่งนี้ไม่เพียงช่วยให้คุณดูดซึมสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ยังรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ สาม ผสมสับปะรดกับอาหารที่อุดมด้วยโปรตีน หรือไขมันที่ดีต่อสุขภาพ เช่น สลัดแซลมอนผสมสับปะรด หรือไก่ย่างซอสสับปะรด การผสมผสานนี้ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพการต้านอนุมูลอิสระ
ตอนนี้หยุดและคิดสักนิด คุณทำเพียงพอเพื่อปกป้องร่างกายจากความเสี่ยงด้านสุขภาพในระยะยาวหรือยัง หากคุณต้องการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่มีความหมาย ลองท้าทายตัวเองใน สิบ วันข้างหน้า เพิ่มเมนูอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีสับปะรดในมื้ออาหารทุกวัน อาจเป็นน้ำสับปะรดสด สลัดสับปะรด หรือแม้แต่เนื้อสัตว์ย่างซอสสับปะรด คุณจะเลือกเมนูไหนเริ่มก่อน แชร์ไอเดียของคุณในคอมเมนต์ เราอยากรู้ว่าคุณจะสร้างสรรค์อะไรกับผลไม้นี้
จากช่วยย่อยอาหาร เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไปจนถึงปกป้องร่างกายจากมะเร็ง สับปะรดคือขุมทรัพย์สารอาหารที่ทุกคนควรสำรวจ แต่คุณรู้ไหมว่าจะเลือกสับปะรดที่อร่อยและอุดมด้วยสารอาหารที่สุดได้อย่างไร ในส่วนต่อไป เราจะเปิดเผยวิธีเลือกสับปะรดที่สมบูรณ์แบบ เก็บรักษาอย่างถูกต้อง และข้อควรระวังสำคัญ เพื่อเพลิดเพลินกับสับปะรดอย่างปลอดภัย อย่าละสายตาจากวิดีโอ เพราะเคล็ดลับเหล่านี้จะยกระดับประสบการณ์ของคุณกับสับปะรดไปอีกขั้น
เลือกสับปะรดที่อร่อย เก็บรักษาอย่างถูกต้อง และข้อควรระวังที่ต้องรู้หลังจากสำรวจประโยชน์อันน่าทึ่งของสับปะรด ตั้งแต่ช่วยย่อยอาหาร เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไปจนถึงปกป้องร่างกายจากมะเร็ง คุณคงตื่นเต้นอยากวิ่งไปตลาดเพื่อซื้อสับปะรดมาลองกิน แต่เดี๋ยวก่อน คุณรู้ไหมว่าไม่ใช่สับปะรดทุกผลที่จะให้คุณค่าทางสารอาหารสูงสุด การเลือกสับปะรดที่อร่อยและเก็บรักษาอย่างถูกต้องคือกุญแจสำคัญในการเพลิดเพลินกับรสชาติและประโยชน์ของผลไม้นี้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีเป็นปรมาจารย์ในการเลือกสับปะรด และข้อควรระวังในการใช้สับปะรดอย่างปลอดภัย พร้อมแล้วหรือยัง
อันดับแรกมาพูดถึงการเลือกสับปะรด เมื่อยืนอยู่หน้าซุ้มผลไม้ คุณต้องสังเกตสามสิ่งหลักสี กลิ่น และความแข็ง สับปะรดที่สุกอร่อยมักมีสีเหลืองสดจากโคนถึงกลางผล บางครั้งมีสีเขียวเล็กน้อยที่ยอด หากสับปะรดเขียวเกินไป อาจยังไม่สุกและรสชาติจะเปรี้ยวจัด ในทางกลับกัน หากสับปะรดเป็นสีเหลืองเข้มทั้งผล และมีจุดสีน้ำตาล อาจสุกเกินไปและเน่าเร็วต่อไป ลองดมกลิ่น สับปะรดที่สุกจะมีกลิ่นหอมหวานนุ่มนวล หากไม่มีกลิ่นหรือกลิ่นฉุนเกินไป ให้เลือกผลอื่น สุดท้ายตรวจสอบความแข็งโดยกดเบาๆที่เปลือก สับปะรดที่อร่อยจะนุ่มเล็กน้อย แต่ยังคงแน่น ไม่แข็งเหมือนหินหรือนิ่มเกินไป เคล็ดลับเล็กๆ หากใบที่ยอดสับปะรดดึงออกง่าย เมื่อคุณดึงเบาๆ นั่นคือสัญญาณว่าสับปะรดสุกกำลังดี
แล้วการเก็บรักษาล่ะ สับปะรดสดที่ซื้อมาควรใช้ภายใน สองถึงสาม วัน เพื่อรักษาคุณค่าทางสารอาหารสูงสุด หากยังไม่กินทันที คุณสามารถวางสับปะรดไว้ในอุณหภูมิห้อง ในที่เย็นและโปร่ง หลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรง หากต้องการเก็บนานกว่านั้น ให้ปอกเปลือก หั่นเป็นชิ้น แล้วใส่ในกล่องปิดสนิทเก็บในตู้เย็น ใช้ได้ภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน คุณยังสามารถแช่แข็งสับปะรดหั่นชิ้นเพื่อทำสมูทตี้ได้ แต่จำไว้ว่าการแช่แข็งอาจลดปริมาณโบรมีเลนลง ข้อควรระวังสำคัญ อย่าวางสับปะรดใกล้ผลไม้อื่น เช่น แอปเปิลหรือกล้วย เพราะผลไม้เหล่านี้ปล่อยก๊าซเอทิลีนที่ทำให้สับปะรดสุกเร็วและเน่าเสีย
ตอนนี้มาดูข้อควรระวังสำคัญเมื่อใช้สับปะรด แม้ว่าสับปะรดจะเป็นซูเปอร์ฟรุต แต่ไม่ใช่ทุกคนควรกินได้อย่างอิสระ สำหรับผู้ที่มีปัญหาน้ำตาลในเลือด เช่น ภาวะก่อนเบาหวานหรือเบาหวาน ควรบริโภคสับปะรดในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะดัชนีน้ำตาลของมันอยู่ในระดับปานกลาง ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้กินครั้งละประมาณหนึ่งในแปดของผลสับปะรดสด หรือประมาณ สองถึงสาม ชิ้นเล็กๆ และควรกินแบบชิ้นแทนการคั้นน้ำเพื่อรักษาใยอาหาร นอกจากนี้ บางคนอาจแพ้สับปะรด โดยมีอาการเช่นคันปากหรือผื่น หากคุณลองกินสับปะรดครั้งแรก ให้กินในปริมาณน้อยและสังเกตปฏิกิริยาของร่างกาย สุดท้าย เนื่องจากโบรมีเลนมีคุณสมบัติย่อยโปรตีน การกินสับปะรดมากเกินไปอาจระคายเคืองเยื่อบุปาก ทำให้รู้สึกแสบลิ้น เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ ให้ผสมสับปะรดกับอาหารอื่น เช่น โยเกิร์ตหรือเนื้อสัตว์ เพื่อทำให้สมดุล
คุณอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญสับปะรดในครอบครัวของคุณไหม ลองท้าทายตัวเองตอนนี้ครั้งต่อไปที่ไปตลาด ใช้เคล็ดลับเลือกสับปะรดที่ฉันแชร์ แล้วถ่ายรูปสับปะรดที่สมบูรณ์แบบของคุณ โพสต์ลงโซเชียลมีเดียและแท็กช่องของเรา เพราะเราจะสุ่มเลือกผู้โชคดีหนึ่งคนเพื่อรับของขวัญเล็กๆ เกี่ยวกับสุขภาพ คุณคิดว่าคุณจะเลือกสับปะรดที่อร่อยที่สุดได้ไหม แชร์ในคอมเมนต์ เรารอชมผลงานของคุณอยู่
สับปะรดไม่เพียงเป็นผลไม้ที่อร่อย แต่ยังเป็นขุมทรัพย์สารอาหารที่มอบประโยชน์ต่อสุขภาพนับไม่ถ้วน ตั้งแต่ช่วยย่อยอาหาร เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไปจนถึงปกป้องร่างกายจากความเสี่ยงร้ายแรง ด้วยเคล็ดลับในการเลือกสับปะรด เก็บรักษา และใช้อย่างปลอดภัยที่เราเพิ่งสำรวจ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะนำสับปะรดเข้าสู่ชีวิตของคุณอย่างชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพ แต่การเดินทางไม่ได้หยุดแค่นี้ เปลี่ยนความรู้ให้เป็นการกระทำ เพิ่มสับปะรดในมื้ออาหารประจำวัน สร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ และแบ่งปันประโยชน์อันยอดเยี่ยมนี้กับครอบครัวและเพื่อนๆ
หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดปุ่มไลค์แชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก และอย่าลืมคอมเมนต์แชร์เมนูที่คุณชอบทำจากสับปะรด คุณอยากให้เราสำรวจผลไม้อะไรต่อไป บอกเรานะ และที่สำคัญที่สุด กดปุ่มสมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใดๆ จากช่องของเราร่วมกัน เราจะสร้างวิถีชีวิตที่แข็งแรงขึ้น เริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างสับปะรดชิ้นหวานฉ่ำ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า